สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เรื่องของทางด้านเจเรต แบรนด์เวดครับ ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีน่าที่จะหาทางออกได้นะครับ โดยล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะขายทางด้านแฮร์รี่แม็กควายครับกองหลังชาวอังกฤษออกจากทีม แล้วก็แทนที่ด้วยนักเตะรุ่นน้องเนี่ยครับเจเรต แบรนด์เวดนี่ก็มาจากทางด้านทีมทอล์กนะครับ แถมเจ้าตัวนี่ก็ต้องการที่อยากจะย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยครับ แฮร์รี่แม็กควายนี่ย้ายมาอยู่กับแมนยูในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนที่ย้ายมานี่โหมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยราคาค่าตัวสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ตะลึงทั้งทั่วโลกครับ บอกโอ้โห เฮ้ย กองหลังที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยนะ แล้วสรุปสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เพิ่งมานึกได้ครับว่าโอ้ เราจ่ายราคาค่าตัวของทางด้านแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยสูงจนเกินไป ก็พยายามนะครับที่จะปล่อยนักเตะกองหลังวัย สามสิบสอง ปีคนนี้ออกจากทีมครับ มาตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ เราเล่นให้กับแมนยูมาแล้ว สองร้อยสามสิบสี่ เกมครับ ยิงไป สิบสี่ ประตู แล้วก็ทำได้อีก หก แอสซิสต์ฤดูกาลนี้นี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด สิบห้า เกมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีมีปัญหานะครับในการที่จะไปซื้อทางด้านเจเรต แบรนด์เวด เพราะว่าฝั่งของเอเวอร์ตันนี่ตั้งราคาค่าตัวเอาไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แมนยูนี่ไม่สามารถที่จะหาเงินสูงขนาดนั้นได้ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กล่าวว่าเออถ้าหากสามารถจะปล่อยแฮร์รี่แม็กควายออกจากทีมได้นะครับ ตรงนั้นนอกเหนือจากได้เงินจากการขายแฮร์รี่แม็กควายแล้ว ก็ยังได้ลดภาระในเรื่องของค่าเหนื่อยของแม็กควายด้วย ก็น่าจะเอาตรงนั้นเนี่ยมาผสมผสานกันนะครับ แล้วก็ยื่นให้กับทางด้านเอเวอร์ตันในการขอซื้อตัวทางด้านเจเรต แบรนด์เวดราคาค่าตัวนี่แหมก็สูงเอาเรื่องทีเดียวนะ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ทีเดียวครับ แต่ว่าแหมอายุนี่ผิดกันตั้ง สิบ ปีนะ เจเรต แบรนด์เวดนี่แค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองครับ ฝั่งของทางด้านเอเวอร์ตันนี่รู้อยู่แล้วนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงก็ต้องการทางด้านเจเรต แบรนด์เวดครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่มีทางครับที่จะลดราคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีเดี๋ยวจะมีการเจรจากับทางด้านเวสต์แฮมนะครับ หวังว่าเวสต์แฮมเนี่ยจะยอมซื้อทางด้านแฮร์รี่แม็กควายครับ แล้วก็เดี๋ยวขายแฮร์รี่แม็กควายไปอยู่กับเวสต์แฮม พวกเขาก็จะไปซื้อทางด้านเจเรต แบรนด์เวดเข้าสู่ทีมครับ เจ้าตัวมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ กองหลังชาวอังกฤษคนนี้ต้องการที่อยากจะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วครับแหมถ้าเทียบชื่อชั้นนะครับ ด้วยความเคารพนะ คือถึงแม้ว่าสถานการณ์ของแมนยูจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่า เราก็ยังคงเป็นทีมที่ใหญ่กว่าทางด้านเอเวอร์ตันอยู่ดีครับ ตามติดเรื่องของทางด้านเจดอนซานโชนะครับ ในที่สุดเจ้าตัวนี้มีการตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจดอนซานโชนะครับ เขาได้แจ้งไปที่เอเจนต์ของเขาว่าให้หาทางพาเขา return ไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ อีกครั้งหนึ่งในซัมเมอร์นี้ โอ้นี่ก็จะเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ เจดอนซานโชนี่เคยอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาก่อนหน้านี้นะครับล่าสุดก็เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในรูปแบบของการยืมตัวตอนนั้นเป็นเอริกเทนฮักนะครับที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับไม่ต้องการที่จะให้ทางด้านเจดอนซานโชอยู่กับทีมก็ส่งไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ยังทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับตอนที่ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านเสือเหลืองครับมารอบนี้แมนยูก็ส่งไปให้กับทางด้านเชลซียืมตัวนะครับแล้วก็มีออปชั่นในการซื้อขาดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยมีค่าปรับอยู่ที่ ห้า ล้านปอนด์อย่างที่เราทราบกันนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเชลซีไม่เอาหรอกนะครับบางคนก็บอกว่าเชลซีเอาแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้นี่คือด้านทางด้านสกายสปอร์ตที่บอกนะครับบอกว่าเชลซีเอานะครับแต่ว่าเจดอนซานโชต่างหากครับที่จะไม่อยู่กับเชลซีครับอ้อจากอีกหนึ่งนะครับฝั่งของทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนก็ออกมาย้ำเหมือนกันนะครับว่าเชลซีเนี่ยจะเก็บเจดอนซานโชเอาไว้อยู่กับทีมแบบถาวรครับอ่ะ confirm จากทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนอีกคนหนึ่งด้วย แต่เจดอนซานโชครับคือเขารู้ว่าเขาคงไม่เหมาะครับกับการที่เล่นให้กับทางด้านเชลซีครับ ก็เลยได้แจ้งไปที่เอเจนต์ของเขานะครับบอกว่าทำยังไงก็ได้ครับหลังจากจบฤดูกาลนี้หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่กับเชลซี ให้เขานี่ได้ย้ายไปอยู่กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อครับกลับไปอยู่กับแมนยูก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันเอาทางออกที่สามนี่แหละนะครับซึ่งมันก็ตรงกับแนวความคิดของทางด้านเชลซีอยู่แล้วนะนะครับเพราะว่าเชลซีก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะซื้อเจดอนซานโชนี่ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ปล่อยเขาย้ายไปอยู่กับทีมอื่นเลยนะครับก็มีการเล็งๆเอาไว้ก็คือทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์เซนนั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวนี้ออกมาระบุแล้วนะครับว่าต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบทันทีทันใดหลังจากที่ได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีแบบถาวรครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ก็คาดว่าจะเสียทางด้านเจมส์กิทเทนออกจากทีมไปนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องหานักเตะคนอื่นเข้ามาแทนที่แล้วก็เจดอนซานโชนี่แหละครับน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีที่สุดครับแฟนบอลของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ยังคงชื่นชอบในตัวของเจดอนซานโชนะครับยังคงรักและเทิดทูนในตัวนักเตะคนนี้ครับไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่แหมก็น่าที่จะทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับทางด้านเจดอนซานโชก็ต้องขึ้นอยู่กับทางด้านเชลซีแล้วล่ะตอนนี้นะครับตอนนี้ไม่มีใครตัดสินใจอะไรได้ครับต้องขึ้นอยู่กับทางด้านเชลซีล้วนๆแต่เอาว่าเจดอนซานโชแจ้งแล้วนะครับว่า สโมสรที่เขาต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่ด้วยมากที่สุดนะครับในซัมเมอร์นี้คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ กลับไปเรื่องของทางด้านวิกตอร์ยูโกเรสบ้างนะครับตอนนี้ทางฝั่งของสปอร์ติ้งครับตกลงที่จะขายวิกตอร์ยูโกเรสออกจากทีมนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ แถมราคาค่าตัวนี่ต้องบอกว่าถูกมากๆทีเดียวครับ แต่แมนยูนี่แหมยังคงเป็นรองคู่แข่งทีมอื่นๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางทางด้านลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลนะครับในการที่จะได้ตัวนักเตะคนนี้ สกายเยอรมันนะครับ สื่อชั้นนำได้ออกมาระบุว่าสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกโปรตุเกสครับ บรรลุข้อตกลงกับทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนแล้วนะครับ โดยเปิดโอกาสให้นักเตะได้ย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยสปอร์ติ้งนี่พร้อมที่จะขายทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสด้วยราคาค่าตัวอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบจุดสอง ถึง ห้าสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์หลังจากที่มีหลายทีมให้ความสนใจนะครับ รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย เนื่องจากรูเบน อัมรินกุนซือชาวโปรตุเกสต้องการที่อยากจะได้กองหน้าคนใหม่ แถมเคยทำงานร่วมกับกับหัวหอกวัย ยี่สิบหก ปีมาแล้วนะครับ ตอนที่คุมทางด้านสปอร์ติ้ง อย่างไรก็ตามปัญหาในการที่จะดึงทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสมาอยู่ด้วยก็คือ นักเตะต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นครับ ก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลนี่ดูจะได้เปรียบมากกว่าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่าซิตี้นี่เขามีทางด้านฮาแลนด์อยู่แล้ว ไม่รู้จะเอาวิกตอร์ยูเกเรสไปทำไมครับ หากแมนยูอยากจะดึงวิกตอร์ยูเกเรสเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็มีแค่หนทางเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือจะต้องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้ครับ เพื่อที่จะเป็นหนทางนะครับ เป็นทางลัดในการที่จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ วิกตอร์ยูเกเรสแล้วก็ต้องวิกเตอร์โอซิมเฮนนะสิครับ ตรงนี้นี่ต้องบอกแล้วครับว่าเป็นข่าวดีเล็กๆครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับ ทีมยักษ์ใหญ่ที่เคยมีข่าวว่าต้องการอยากจะได้ตัววิกเตอร์โอซิมเฮนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงถอนตัวไปแล้ว โอ้โห เปเชถอนไปนี่แมนยูโล่งเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวนะครับว่าฝั่งของเปเชนี่อยากจะได้วิกเตอร์โอซิมเฮนกลับไปทำงานนะครับ ร่วมกันกับทางด้านคาวารัสคาเรียอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขา สมัยที่เคยค้าแข้งที่นาโปลีครับ ก็เรียกว่าน่าจะทำให้เปเชนี่โหเกมรุกน่ากลัวขึ้นมากกว่านี้ แต่สกายนะครับได้มีการออกมาระบุว่าปารีสแซงต์แชร์แมงไม่สนใจแล้วนะครับที่จะได้ตัววิกเตอร์โอซิมเฮนเพราะว่าลุยส์เอลิเก้นี่ดูเหมือนว่าจะพึงพอใจกับนักเตะในตำแหน่งแนวรุกที่มีอยู่ในเวลานี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเดมเบเล่นะครับคาวารัสคาเรียกอนซาโลรามอสนะครับบาโคล่าอย่างเงี้ยครับโหแนวรุกนี่น่ากลัวไปหมดครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าไม่ไม่ต้องการครับที่จะเอาทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเข้าไปอยู่ด้วย ในขณะที่เชลซีดูเหมือนว่าจะเงียบๆไปนะครับในเคสของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนครับก็เลยมองว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสครับ แต่มีข่าวร้ายอีกเล็กน้อยนะครับเดวิดออสตินนี่ออกมาระบุว่าดูเหมือนฝั่งของทางด้านนาโปลีนี่ไม่อยากที่จะได้นักเตะคนอื่นเข้าเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาเอากลับไปกลับมาแล้วนะครับ ฝั่งของนาโปลีนี่ต้องการที่อยากจะได้เงินสดล้วนๆครับ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็คงจะต้องไปหาเงินจำนวนนี้มานะครับโดยการขายนักเตะออกจากทีมครับ แล้วก็ค่อยไปซื้อทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ